มีเรื่องราวหัวร้อนเกิดขึ้นหนุ่มไรเดอร์บุกไปแทงหนุ่มเทศบาลเนี่ยมีแผลเวอะหวะเต็มตัวหลายจุดเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่กู้ภัยเนี่ยก็ไปเร่งพยาบาลผู้ชายอายุสามสิบปีทำงานเป็นพนักงานเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่บาดเจ็บทั่วตัวเลยโดยเฉพาะที่ลำคอท้องแขนถูกฟันด้วยมีดครับเป็นแผลเวอะหวะแล้วก็เลือดไหลไม่หยุดเลยระหว่างปฐมพยาบาลตำรวจสายตรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศก็สอบถามไปด้วยว่าใครเป็นคนทำผู้เสียหายบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นไรเดอร์อยู่ในห้องเช่าเดียวกันก่อนเกิดเหตุเขานั่งอยู่หน้าห้องอยู่ดีๆก็ไรเดอร์เนี่ยมาถึงก็จอดรถถามว่าถามว่าไปด่าอะไรหรือไม่ผู้เสียหายบอกไม่ได้ด่านะแต่ไรเดอร์เนี่ยมีปากเสียงกันสักพักหลังจากนั้นไรเดอร์ก็เข้าไปหยิบมีดในห้องมาฟันจนบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
จากนั้นตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบก็รู้รูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้วนะคะเป็นผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปีสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีส้มก็ออกไปตามตัวแต่เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไรเดอร์คนนี้คุณผู้ชมคะเขาไปมอบตัวตำรวจที่โรงพักเลยนะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขาได้ก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกำลังเดินผ่านหน้าห้องของผู้บาดเจ็บนี่แหละซึ่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกันได้ยินเสียงผู้บาดเจ็บตะโกนด่าเขาแถมให้ของลับเขาด้วย
อ๋อ
มันแสลงหูสะสมมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
เช่นเดียวครั้งนี้เหมือนกันเขาทนไม่ไหวจริงๆก็เลยเดินเข้าไปถามแต่อีกฝ่ายยังปากเปราะด่าไม่เลิกสักทีก็ทำให้เขาโมโหเดินเข้าไปหยิบมีดออกมาก่อเหตุแทงผู้บาดเจ็บหลายครั้งค่ะจากการกระทำดังกล่าวก็ทำให้ไรเดอร์คนนี้ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหานะทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็พกพาอาวุธมีดด้วยค่ะ
ครับจนช่วงเช้าที่ผ่านมานะยังไม่มีญาติไปประกันตัวผู้ต้องหาส่วนเรื่องคดีต้องรอผลตรวจร่างกายของผู้บาดเจ็บมาประกอบสำนวนคดีครับก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องใจเย็นๆนะคะห้องก็อยู่ใกล้ๆกันตรงข้ามกันนี่เอง
ครับ เออ เออ
ยังต้องอยู่กันอีกนานนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ